เตรียมกลับมาสร้างสีสันให้กับผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกกันอีกครั้งนะคะหลังจากเว้นว่างการจัดงานไปเนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ที่ผ่านมาสำหรับงาน Pattaya Hospitality Challenge นะคะงานที่รวบรวมเอากิจกรรมการแสดงและการแข่งขันสุดยอดฝีมือผู้ให้บริการงานโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกโดยการจัดงานดังกล่าวนะคะมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรผู้ให้บริการนักท่องเที่ยวผ่านการแข่งขันในสาขาวิชาชีพต่างๆที่จัดโดยสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกที่ได้ร่วมกับชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มมืออาชีพเมืองพัทยาสมาคมเชฟภาคตะวันออกชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออกสมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออกจัดขึ้นซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะยังคงได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารจังหวัดชลบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเมืองพัทยาโดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวความพร้อมในการจัดงานนะคะไปเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีคุณสันเพชรนะคะนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกรวมด้วยคุณวิทยาคุณปื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีคุณปรเมศนะคะนายกเมืองพัทยาและคุณอโนมานะคะผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานพัทยาให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะณลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา
ครับก็การจัดงานนะครับ Pattaya Hospitality Challenge นะครับ 2023 เนี่ยก็เป็นการจัดงานที่เราไม่ได้ จัดมานะครับเรียกว่าเว้นกันไปประมาณเกือบ 4 ปีนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่โควิดนะครับครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ให้บริการนะครับในอุตสาหกรรมบริการของทางเมืองพัทยานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารเครื่องดื่มนะครับ ในส่วนของแม่บ้านหรือแม้แต่สปานะครับก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันของ ผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมบริการ นั้นการจัดงานในครั้งนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเองเมืองพัทยาแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกแล้วก็ภาคีเครือข่ายอีกหลายภาคส่วนนะครับเราก็มีการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะพัฒนา เรียกว่าขีดความสามารถของผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่บอกนะครับอาหารเครื่องดื่มแม่บ้านสปานะครับในส่วนต่างๆเพื่อที่เมื่อโรงแรมผู้ประกอบการเนี่ยส่งเรียกว่าบุคลากรมาทำการแข่งขันแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับเขาก็พัฒนาฝีมือในการให้บริการของเขา วัตถุประสงค์ในเป้าหมายสุดท้ายก็คือนักท่องเที่ยวเมื่อมาใช้บริการแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความประทับใจในการใช้บริการนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็จะมาซ้ำอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับที่ผู้อยู่ในอุตสาหกรรมบริการเนี่ยทางโรงแรมร้านอาหารต่างๆนะรอคอยในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับในเรียกว่าการแข่งขันหลายๆอย่างเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับให้เรียกว่าให้การบริการนักท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับก็จะเชิญชวนนะ 12-13 กันยายนนี้นะครับที่พัทยาครับ
ขออนุญาตตอบนะฮะสู้เป็นเกี่ยวโครงการครับที่การตัดสินเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยน แต่หลักๆในมาตรฐานสากล อย่างเช่นการแข่งขันผสมเครื่องดื่มเนี่ยต้องใช้หลักเกณฑ์สากลเท่านั้นนะครับ รูปแบบปรับเปลี่ยนเนี่ยคือการให้บริการแบบตัวบุคคลมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเริ่มปรับเปลี่ยนนักท่องเที่ยวเริ่มท่องเที่ยวเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นการให้ service หรือการให้บริการต่างๆนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมีการให้บริการแบบเฉพาะตัวบุคคล เพราะฉะนั้นเกณฑ์การตัดสินอาจจะมีการปรับรูปแบบมากกว่า แต่ถ้าเกณฑ์หลักๆ ที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานสากลจะต้องคงไว้ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือการท่องเที่ยวเราจากประเทศไทยเราเนี่ยเราส่งเสริมในเรื่องของไทย Hospitality นั่นคือสิ่งที่เราเป็นตัวชูโรงของการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งแข่งกับทุกประเทศทั่วโลกได้เลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของความพิเศษเนี่ยมันก็เป็นความพิเศษอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้เอาอาชีพของอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวครับการบริการเนี่ยมาเป็นในเรื่องของการประกวดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการนวดการให้บริการในด้าน wellness นะครับรวมถึงในเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจัดมาอย่างยาวนานก็คือการประกวดบาร์เทนเดอร์นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ และคิดว่าความพิเศษในครั้งนี้เนี่ยจากการไม่ได้จัดมาหลายปี ตรงนี้ก็เชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับรับชมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่จะเป็นแรงบันดาลใจว่าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้อยากจะต่อยอดเพื่อจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวในอนาคตก็ได้นะครับ ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องของอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาต่อไปครับ ก็จริงๆ ก็เป็นการส่วนเสริมอยู่แล้วว่ากิจกรรมของเมืองพัทยาเองเนี่ยที่ร่วมกับทางอบจหรือแม้กระทั่งทททเนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดในส่วนของเมืองพัทยาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อย่างเช่นพัทยาหรืออบจแต่ในส่วนของภาคเอกชนนะครับตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อจะรองรับการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นข่าวดีว่าจะมีการฟรีวีซ่าของรัฐบาลนี้ให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาพัทยาเป็นอันดับที่1นะครับของเมืองพัทยาในก่อนโควิดเนี่ยมาเกือบ 2 ล้านคนนะครับปัจจุบันก็ถือว่าถ้ามาในกลุ่มลักษณะเป็นทัวร์เนี่ยหายไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามาในรูปแบบ FIT มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำนักท่องเที่ยวในระบบนี้กลับเข้ามาสู่เมืองพัทยา
ครับก็งานการจัดงานนะครับก็ในวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้นะครับที่โรงแรมเดอะไซน์นะครับเมืองพัทยาของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้เข้ามาชมนะครับการแข่งขันทั้ง2วันนี้ครับสนุกแน่นอนครับ
งาน Pattaya Hospitality Challenge 2023 นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 12-13 กันยายนนี้ที่ The Style Hotel พัทยา โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของการจัดงานได้เลยนะคะ